แม่เลี้ยงของแอฟทักษอรนะคะ ได้โพสต์ภาพคู่กับหนุ่มๆทั้งสามคนค่ะ พร้อมกับติดแฮชแท็กที่ทำเอาหลายคนเนี่ยแอบลุ้นใจฟูกันขึ้นมาเลยค่ะ นั่นก็คือภาพนี้แหละค่ะ โดยคนแรกก็คือหนุ่มนนกุล คนที่สองคือคุณต่อธนภพ และคนสุดท้ายคือคุณสงกรานต์อดีตสามีของคุณแอฟทักษอรนั่นเองค่ะ ซึ่งแม่หมีนะคะ ไขศรีแม่เลี้ยงของแอฟเนี่ยเขาก็ได้โพสต์ภาพลง ไอ จี พร้อมกับติดแฮชแท็กว่า ช่วงเยียวยาหัวใจทำอะไรก็ไม่ผิด แฮชแท็กว่าที่จุดๆๆและก็ runner up และก็แดดแดดแดดไปอดีตลูกเขย งานนี้นะคะ คนก็บอกว่าว่าที่เนี่ยหมายถึงว่าที่อะไรว่าที่ลูกเขยหรือเปล่า และที่ runner up เนี่ยก็คือรองลงมา และอีกอันหนึ่งก็คืออดีตแล้วใช่ไหม งานนี้แฟนๆก็แห่เชียร์ค่ะ คุณแอฟเองก็เข้ามาแซวนะคะ บอกว่าแคมเปญนี้เนี่ยพี่หมีชนะค่ะ พร้อมกับเป็นถ้วยนะคะ แล้วก็หัวใจสีขาวไป ก็เรียกว่าเป็นโมเมนต์น่ารักน่ารักเยียวยาจิตใจในช่วงที่สูญเสียคนสำคัญในครอบครัวแล้วกันค่ะ ยังไงก็เอาใจช่วยคุณแอฟทักษอรในทุกๆเรื่องนะคะ รวมถึงแสดงความเสียใจกับคุณพ่อด้วยนะคะ แสดงความเสียใจกับครอบครัวด้วยจริงๆ ส่วนเรื่องหัวใจของคุณแอฟเนี่ยก็ยังแอบลุ้นแอบเชียร์อยู่ เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็มีกระแสข่าวจิ้นกับคุณพิธา มีกระแสข่าวกับนนกุล แต่ในช่วงงานศพคุณพ่อแบบนี้ก็จะเห็นชัดเลยนะคะว่าใครที่มาอยู่เคียงข้างคุณแอฟบ้าง ก็จะมีคนน่ารักน่ารักรายล้อมเต็มไปหมด โดยเฉพาะหนุ่มนนกุลค่ะ ที่คอยเคียงข้างคุณแอฟไม่ห่างแม้ว่าจะไม่ได้เปิดตัวหรืออะไรใดๆก็ตาม แต่ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งกำลังใจดีๆของคุณแอฟแน่นอนแล้วค่ะ ส่วนภาพที่คุณแม่หมีโพสต์เนี่ยจะมีนัยสำคัญอะไรไหม ก็ต้องไปติดตามกันต่อไป คุณผู้ชมคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้นะคะ